ตอบให้จบนะครับ คุณประยูรอมรชัยศรี นะครับว่าไอ้โง่เฮงเนี่ยเราไม่ใช่ว่าดูแต่ใบหน้านะครับ ตกมาตายนะจะบอกให้ถ้าไปดูแต่ใบหน้าแล้วทายเป็นฉากเป็นฉากเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นักดูโง่เฮง ผมนี่เรียนมาจนจบคอร์สนะฮะ นี่พูดแล้วเล่าแล้วเล่าอีกนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าผม ไม่เป็นเลยแต่ถามจริงว่าผมเก่งผมเป็นไหมไม่เป็นแล้วครับผมได้จากคนมาดูลายมือบ่อยๆเป็นแสนคนเนี่ยผมก็อาศัยดู คือเป็นคนชอบดูคนนะครับเป็นคนชอบ ดูสถิติดูคนดูลายมือก็ต้องดูสถิติดูคนแต่ว่าการที่เราไปเรียนโง่เฮงมาเนี่ยอีตอนเขาสอนเนี่ยมันเป็นร้อยจุดครับตามใบหน้าคนเนี่ย นะเป็นร้อยจุดแล้วเราไม่ใช่ว่าดูหน้าอย่างเดียวดูรูปร่างดูจมูกหูตาจมูกอะไรต่างๆไม่ใช่ เท่านั้นนะดูแม้กระทั่งเส้นผม ดูแม้กระทั่งฟันนะฮะ ดูหมดทุกอย่างเลยครับคำว่าโง่เฮงนะฮะเราไม่ใช่ว่าเห็นหน้าแล้วทายเป็นฉากๆเลยก็ไม่ครบองค์ประกอบนะฮะฉะนั้นบอกคุณประยูรไว้ก่อนว่าเราต้องดูลักษณะการเดินแล้วบางคนเดินก้มอย่างนี้ครับ มันก็ไม่ถูกลักษณะครับก็ไม่ดีนะก็ไม่ดี นะถามว่ารวยได้ไหมไม่ได้แล้วครับแต่ว่าลูกคนรวยอาจจะมีครับมี แต่ว่าถามว่ารวยได้ไหมไม่ได้ครับถ้าเดินผิดปกติอย่างนั้นมันจะไปรวยได้ยังไงครับเดินก้มคอตกอย่างเงี้ยฮะ อย่างนี้ก็คือพ่อแม่รวยมีทรัพย์สมบัติจากพี่น้องแบ่งให้หรืออะไรงั้นมีจากต้นตระกูลเขาแต่จะให้ทำงานทำมาหากินและร่ำรวยเขามันผิดปกติอย่างนั้นจะไปรวยได้ยังไงใช่ไหมฮะ นะตาก็ต้องมีประกายแต่ผมบอกหลายครั้งก็คือตาอย่างนี้คิ้วผมไป ถูกอาจารย์นกแก้วดึงไปสักให้ครับนะ พอสักออกมามันก็เลยกลายเหมือนปลิงนะฮะมาเกาะคิ้วผม <laughs> นะทีนี้ก็คือ ไอ้ดวงตาไม่ต้องสดใสฮะคนเราอะตาต้องยาวเหมือนนกเรียกตานกดีถ้าตางูตาไก่มันจะกลมๆเหมือนเหรียญบาทอย่างเงี้ยตาลิกล็อกลิกล็อกเนี่ยทุกคนน่าจะรู้นะอันนี้ก็คือธรรมชาติเขาสอนกันอยู่แล้วครับผู้หลักผู้ใหญ่เขารู้กันทั้งนั้น นะตานกตาไก่ตานกดีครับตายาวๆดีตาไก่เนี่ยมันดูว่าตางูอย่างเงี้ยมันจะ เขาเรียกว่าคบยากนะ <laughs> จมูกถ้ามีตะกระดูกเนี่ยแล้วเป็นตะขออยู่ตรงเนี้ยมันก็ไม่น่าคบเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ อันนี้เราก็ไม่ได้ไปว่าบาปเขาแล้วนะเราก็ไม่ได้ไปตั้งใจดูเขาหรอกว่าไม่ดียังไงนะฮะแต่เขาบอกไม่ดีถ้ามีแต่กระดูกแล้วเป็นตะขอเหมือนจมูกเหมือนเหยี่ยวอ่ะ เขาบอกว่าไม่ดีไอ้ยิงตรงตรงนี้แปลว่าลูกนะฮะตรงนี้ต้องเป็นไม้ไผ่ผ่าซีกสวยๆงามๆถึงจะดีครับมีลูกดี นะฮะตรงนี้เขาเรียกยิงตรงถึงตรงแล้วแต่สำนักครับโงเฮงพูดไม่เหมือนกันละครับ นะฮะไอ้ตรงนี้ก็คืออายุ